สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ มิ้นค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เราจะมาดูรีวิวนะคะ เป็นเสื้อผ้าเด็กรวมบางเกรด B นะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ 45 กิโล 6,000 บาทนะคะจำนวนตัวประมาณการนะคะ 400 ถึง 450 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัว 13 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานเด็กบางเกรด B ค่ะลูกค้าจ๋าช่วงนี้นะใครงานเด็กบางไม่พอขายลูกค้าค่ะเอาหมวดนี้ไปได้เลยเพราะว่าราคาแค่
ค่ะ ได้เลยค่ะ
6,000 บาทเท่านั้นซื้อเยอะลดเยอะลูกค้าจ๋ามี3
ใช่ค่ะ
step เลย
ค่ะ
ซื้อครบ 20,000 มีลด 1,000
ได้ค่ะ
ซื้อ 10 กระสอบมีราคาส่ง
ได้ค่ะ
หรือจะเหมาค่ะลูกค้าจ๋าเซ็ตเหมาเรามีราคาพิเศษให้ด้วยอยากจะบอกว่าเซ็ตเหมาราคาแบบว่าว้าวมาก
ว้าวยังไงคะ
ว้าวมากเฮ้ยเราบอกไม่ได้นะ
อ๋อ
เราบอกตรงนี้ไม่ได้นะเราบอกไม่ได้แต่ถ้าใครอยากรู้นะคะราคาเหมาสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยกับงานเด็กบางเกรดบีของเราค่ะลูกค้าจ๋าเน้นนะคะใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ ใช่ค่ะ
CF กระสอบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ Baby Gap ค่ะลูกค้าค่ะ เรื่องแบรนด์ของเขาก็ค้ามาอยู่ในนี้เลยนะคะ งานเด็กของเขาคือแบบว่าหมวดนี้ดีนะ ได้แบบว่ารวมๆเด็กมาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเสื้อกระโปรงกางเกงนะคะ ลูกค้าค่ะมีคะมาอยู่ในนี้ต้นทุนสุดคุ้มมาก 13 บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะลูกค้าท่านใดที่แบบว่าขายงานเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้ว แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมค่ะลูกค้าค่ะเอาไปคะไปเสริมในร้าน เอาไปซักไปรีดนะคะ ลูกค้าค่ะเพื่อให้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าแนะนำนะ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะต้นทุนประมาณหลักสิบลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณหลักสิบแต่ถ้าซื้อเป็นเซ็ตราคาส่งต้นทุนลดลงไปอีกอาจจะเหลือประมาณ8
ค่ะ ค่ะ
บาท 9 บาทก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆเป็นงานรวมบางลูกค้าค่ะงานรวมบางเด็กนะมีทั้งเด็กหญิงทั้งเด็กชายมีเสื้อกางเกงกระโปรงแสกเดรสมีทุกอย่างเลยค่ะลูกค้าค่ะที่เป็นเสื้อผ้าของเด็กนะคะค่ะมาอาจจะมีเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีเป็นมงเป็นหมวกนะคะติดมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแขนยงแขนยาวเป็นเสื้อยืดนะคะติดมาหมดนะคะในนี้เป็นแบบว่า
ค่ะ มีค่ะ
bodysuit
ค่ะ
ก็อาจจะมีติดมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ Uniqlo ค่ะลูกค้าค่ะเรื่องแบรนด์ของเขาก็ค้ามาอย่างที่แจ้งเลย ลูกค้าค่ะสามารถเอาไปจับเซ็ตจับคู่จับ match กันได้นะคะ ลูกค้าค่ะอยู่ในนี้ต้นทุน 13 บาท ถ้าเอาไปจับเซ็ตก็ต้นทุนประมาณ 26 บาท แต่ลูกค้าขายได้หลักร้อยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะโอ้ดูค่ะอันนี้ทำไมน่ารักจัง
อุ๊ย
อันนี้เซ็ตน้องผู้หญิงใส่ก็ได้ค่ะนี่กางเกงนี่เสื้ออีกตัวหนึ่งลูกค้าค่ะเข้าเซ็ตได้เลยน่ารักเนาะ
ค่ะ อุ๊ยได้เลย น่ารักเลยค่ะ
น่ารักมากตัวตะมุตะมีนี่ค่ะเสื้อยืดลายการ์ตูนแบบนี้ก็มีค่ะลูกค้าจ๋าปาด
นี่ค่ะ
6,000 บาทเท่านั้นเป็นงานเกรด B มีเปอร์เซ็นต์เสียหายค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
5-20% นะขาดเปื้อนดำนะคะสีซีสี drop นะคะมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะอย่างที่น้ำแจ้งเลยค่ะ ลูกค้าค่ะซื้อครบ 20,000 ได้ส่วนลด 1,000 บาท ซื้อ 10 กระสอบขึ้นไปได้ราคาส่งนะคะ หรือว่าขายคนเดียวอยากได้คนเดียวนะคะเซ็ตราคาเหมานะคะ ลูกค้าค่ะคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักเหญิงเด็กชายมีมา ลูกค้าซื้อไป1กระสอบนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะ เวลาขายนะแยกกันเสื้ออีกราคาหนึ่งกางเกงราคาหนึ่งเด็กหญิงอีกราคาหนึ่งเด็กชายอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าขาแนะนำการขาย
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
แต่ถ้าสมมติใครอยากจับเป็นเซ็ตก็ได้
อ่ะเสื้อ
บางทีอาจจะเอามา match กันได้อาจจะมา
กระโปรง
match กันหรือลูกค้าขาหรือทำเป็นเซ็ตคือเสื้อ
ค่ะ
สมมติว่าเสื้อยืดอย่างนี้ลูกค้าจับเซ็ตไปเลย20 ตัว
ค่ะ ค่ะ ได
ขายเห้มาเป็นเซ็ตไปเลย
ได
20 ตัวนะคะลูกค้าจะ500อะไรประมาณนี้นะคะ
้
สามารถขายเป็นเซ็ตเหมาแบบนั้นก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะเอาไปแยกประเภทนะคะลูกค้าขาหรือไปแยกแบบว่าแยกกลุ่มนะคะลูกค้าขาเป็นเหมือนแบบว่าแยกประเภทก็คือเหมือนแบบเป็นเสื้อยืดล้วนก็ได้เป็นกางเกงล้วนก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเดทล้วน
หรือ ลูกค้าจะขายอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนแบบว่าเด็กเซตเด็กหญิงเซตเด็กผู้ชายนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะหรือขายตามช่วงอายุก็ได้นะ
ได
ป๊าดคือหนึ่งกระสอบมีช่องทางการขายเยอะมาก
้ เยอะจริงค่ะ
วิธีการขายเยอะมากค่ะลูกค้าค่ะเพราะว่าเขาเป็นงานรวม
ค่ะ
เด็กหญิงรวมเด็กชายรวมไซส์รวมขนาดค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าไซส์อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะมีตั้งแต่ไซส์จิ๋วๆนะคะลูกค้าจ๋าไปจนถึงแบบว่า
ค่ะ
7-8 ขวบอาจจะมีติดมาบ้างนะคะดูค่ะกางเกงน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ อุ๊ยอ่ะอันนี้เป็น bodysuit ลูกค้าค่ะอ่ะ
น่ารัก มีติดมา
ถ้าเป็น bodysuit อย่างนี้ลูกค้าก็ไปแยกได้นะคะลูกค้าค่ะคือของเขามันรวมมาเลยรวมเด็กบางของเด็กมานะคะลูกค้าค่ะสามารถไปแยกทำราคาได้เลยกางเกงขายราคาหนึ่งเสื้อขายราคาหนึ่งหรือว่าจะเป็นแยกเซตเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายขายอีกราคาหนึ่งได้นะคะแต่อยู่ในนี้ค่ะลูกค้าค่ะ 6,000 บาทเท่านั้น 6,000 บาทได้45 กิโลนะคะ
ใช่ค่ะดูค่ะกางเกง
ค่ะ
ลูกค้าค่ะกางเกงสวยเลยดูค่ะกางเกงน่ารักเนาะเอาไปจับเซ็ตกางเกงล้วนก็ได้
อ่ะเดส ได้ค่ะ
อุ้ยนี่ทำไมน่ารักจังน้องเป็นเดรส
อุ๊ยเดทอ่ะ
อันนี้คืออะไรนะ My Melody หรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ ป๊าดลวดลายของเขาก็ค้ามาอยู่ในนี้เลยค่ะแนะนำเลยนะคะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นสินค้าเกรด B อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-20% นะคะลูกค้าค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอสี drop มีเจอนะคะ
ใครที่อยากดูสินค้าจริงนะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาดูได้เลยช่วงนี้ไม่รู้ว่าลูกค้าหยุดยาวถึงวันไหน
ค่ะ ค่ะ
บางท่านหยุดตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วก็มีใครที่อยากเห็นสินค้าจริงสามารถเข้ามาได้นะคะเราเปิดทุกวันเลยตั้งแต่9โมงเช้าค่ะลูกค้าจ๋าถึง5โมงเย็นมีพักเที่ยง1ชั่วโมงค่ะลูกค้าจ๋านอกนั้นเข้ามาได้ตลอดเลยแต่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่นะ5โมงเย็นนะลูกค้าค่ะห้ามเลทเพราะว่ามาแล้วกลัวเสียเที่ยวแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาที่บริษัทอยากเข้ามาดูสินค้าหมวดเจาะจงอันนี้ขอแนะนำเลยว่าให้โทรสอบถามก่อนสมมติว่าลูกค้าบอกว่าพี่อยากเข้ามาดูเสื้อยืดผู้ชาย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
โทรเข้ามาก่อนค่ะลูกค้าจ๋าว่าตอนนี้มีตัวอย่างเสื้อยืดผู้ชายให้ดูไหมนะคะลูกค้าจ๋าจะได้ไม่มาเสียเที่ยวแต่ถ้าใครบอกว่ายังไม่เคยซื้ออยากเข้ามาดูบริษัทก่อนอยากมาเห็นบริษัทก่อนอยากมาเห็นที่ตั้ง
ค่ะ ค่ะ
มีของจริงไหมในบริษัทมีของจริงไหมสต็อกของจริงไหมนะคะมีตัวอย่างให้ดูจริงไหมมีที่ตั้งจริงไหมลูกค้าจ๋าก็สามารถเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ให้ลูกค้าดูแบรนด์เลยน้ำค่ะ
อะไรจ๊ะ
พี่จับเป็นเซตแบบนี้ให้ลูกค้าดูเลยอันนี้เป็น Uniqlo นะคะลูกค้าค่ะกางเกงยีนค่ะต่อด้วยเสื้อยืดค่ะลูกค้าค่ะต้นทุน13
โอ้โห
บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าจับเซตแบบนี้ไปขายได้หลักร้อยเลยนะ
ใช่ค่ะ
ขาย 150ได้200ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกครั้งนะคะอัด Uniqlo จ้า
ใช่ค่ะช่วงนี้เราต้องเชื่อพี่มิ้นนะเพราะว่าพี่มิ้นมีลูกน้อยนะลูกค้าค่ะตอนนี้
โอ้ โห
คุณพี่มิ้นเป็นแม่ลูกอ่อนอยู่ตอนนี้ก็เลยจะรู้เรื่องราคาผ้าเด็กดีมาก
เดี๋ยวนะ
<laughs> จะรู้ดีมากเพราะว่าซื้อเสื้อให้ลูกทุกวัน
คือ ใช่ค่ะ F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  ทุก วัน
F F F ทุกวัน F ลูกค้าบางทีเผลอๆนะลูกค้าจ๋าบางท่านไลฟ์สดเนี่ยบางทีอาจจะมีพี่มิ้นไปแอบ F นะคะ แต่ว่าใช้นามแฝง
F F อยู่ ใช่
แอบ F กับลูกค้าอยู่แต่ใช้นามแฝงนะคะ
อุ้ยน้ำอย่าไปบอกลูกค้าดิ
อุดหนุนลูกค้านะคะน่ารักน่ารักเนาะดูค่ะน่ารัก
อ่ะ ใช่ค่ะ น่ารักเลย
ลูกค้าน่ารักมากนะ 6,000 นะคะลูกค้าจ๋า 6,000 เท่านั้นนะคะใครสนใจ
ใช่ค่ะ
CF ได้เลยตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าใครบอกว่าพี่ไม่ชอบงานญี่ปุ่นพี่อยากได้งานอเมริกามีค่ะ
มีค่ะ
ลูกค้าค่ะราคาเท่ากันเลยเป็นสินค้าประเภทเดียวกันแต่ว่าเป็นวัตถุดิบที่นำมาจากอเมริกานะคะลูกค้าจ๋าสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าขาขายประจำอยู่แล้วขายอยู่แล้วนะคะลูกค้าขาอยากได้ทั้งญี่ปุ่นทั้ง US ลูกค้าขา F ไปเลย2กระสอบค่ะลูกค้าขาหรือว่าลูกค้าอยากได้ส่วนลด
ได้
F ให้ครบ 20,000 เลยค่ะลูกค้าขาได้ส่วนลดแน่นอน 1,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋า
ไม่น่ารัก ใส่ตรง
หรือขายอยู่แล้วเอาไปเสริมในร้านลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นเซต10นะเพราะจะได้ราคาส่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเอาไปแกะเนาะเอาไปแกะเปิดไลฟ์เลยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่สนใจนะคะหรือว่าพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะอยากลองก็สามารถเข้ามาดูสินค้าก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอยากดูหมวดไหนเพิ่มเติมนะคะลูกค้าค่ะทักหาเราได้เลยนะคะเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเฟซอยู่ตอนนี้นะคะสามารถทักได้ทุกช่องทางเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นอีกทีนะคะลูกค้าค่ะอันนี้เรารีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวมิ้นทวนรายการให้นะคะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นเสื้อผ้าเด็กรวมบางนะคะเป็นงานเกรด B นะคะล็อต ญี่ปุ่นล็อต SP นะคะน้ำหนัก 45 กิโลราคา 6,000 บาทค่ะจำนวนตัวนะคะอยู่ประมาณ 400 ถึง 450 นะคะตกต้นทุนต่อตัวนะคะ 13 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันทางแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ